การอยู่กับปัจจุบัน มหัศจรรย์กว่าที่คิด เมื่อจิตของคุณเจริญสติปัฏฐานสี่คืออยู่กับปัจจุบันจริงๆ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เมื่อจิตของคุณเจริญสติปัฏฐานสี่ได้อย่างแท้จริง คือการมีสติรู้อยู่กับกาย เวทนา จิต และธรรมที่กำลังปรากฏ โดยไม่แทรกแซง ไม่ผลัก ไม่ยึด ไม่ปรุง ไม่ตีความ คุณจะเข้าสู่ภาวะที่ไม่มีเวลาในความหมายของโลก ไม่มีอดีตให้แบก และไม่มีอนาคตให้หวัง มีเพียงการรู้แจ้งในปัจจุบันนธรรม ที่ไม่ต้องมีผู้รู้อยู่ตรงกลาง ในภาวะเช่นนั้น จะไม่มีการตัดสินใด ๆ เกิดขึ้น คุณจะไม่รู้สึกว่าสิ่งที่ปรากฏนั้นดีหรือไม่ดี คุณจะไม่วัดมันว่าควรหรือไม่ควร สวยหรือไม่สวย สั้นหรือยาว เพราะไม่มีอดีตมาเป็นเกณฑ์ ไม่มีอัตตาเป็นผู้วินิจฉัย มีเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสดใหม่ในขณะนั้นเท่านั้น ไม่ใช่เราเห็น แต่เป็นการเห็นกำลังเกิด ไม่ใช่เรารู้สึก แต่เป็นเวทนากำลังปรากฏ คุณจะไม่ถูกครอบงำด้วยความอยากจะรู้ อยากจะเข้าใจ อยากให้เกิดสิ่งใด หรืออยากให้บางสิ่งหายไป เพราะแม้แต่ผู้ภาวนาเองก็ไม่อาจตั้งอยู่ได้ในขณะที่จิตรู้ตามจริง ความเป็นตัวตนค่อยๆหลอมละลายไปในความว่างแห่งปัจจุบัน ไม่มีฉันที่ต้องควบคุมลมหายใจ ไม่มีเขาที่จะมาทำร้ายเรา ไม่มีเรื่องที่ต้องคิดให้จบ ไม่มีคำตอบที่ต้องได้ตอนนี้ ในขณะนั้นเอง ตัณหาจะไม่เกิด อวิชชาจะไม่ทำงาน ปฏิจจสมุปบาทจะไม่ถูกจุดขึ้น ไม่มีการสร้างกรรมใหม่ ไม่มีการเกิดภพใหม่ในใจคุณแม้เพียงเสี้ยววินาที แต่ในความว่างจากสิ่งทั้งปวงนี้เอง สิ่งที่แท้จริงจะเริ่มเกิดขึ้น คือความรู้สึกเบา ความสงบเย็น ความไม่มีอะไรต้องจัดการ คือปัญญาที่เห็นสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็น ไม่ใช่ตามที่เราเคยเชื่อ คือความกรุณาที่ไม่ต้องมีใครเป็นผู้รับ คือเมตตาที่ไม่ต้องออกจากผู้ให้ เพราะเมตตาในสติปัฏฐานเกิดเองตามธรรมชาติ เมื่อจิตปราศจากอคติ คือความอ่อนโยนในจิตที่เกิดจากการปล่อยทุกสิ่งโดยไม่ผลักไสอะไรเลย นี่ไม่ใช่ความว่างที่ว่างเปล่า แต่เป็นความว่างที่เต็มไปด้วยธรรม เต็มไปด้วยการตื่นรู้ เต็มไปด้วยสันติ ดังพุทธพจน์ในธรรมบทว่า ผู้ใดมีสติสัมปชัญญะ เจริญแล้ว ยินดีในความไม่ประมาท เห็นภัยในความประมาท ผู้นั้นย่อมก้าวล่วงอาสวะทั้งปวงได้ ธรรมปทา พุทธวรรค เมื่อจิตคุณอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆ คุณจะไม่ต้องวิ่งไปข้างหน้า ไม่ต้องลากอะไรตามหลัง คุณไม่ต้องเป็นใคร และไม่ต้องทำให้โลกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะความจริงได้ปรากฏขึ้นแล้วตรงหน้านี้เอง อย่างที่มันเป็น อย่างที่ไม่ต้องมีใครไปเป็นเจ้าของ